ดาราสาวที่มีข่าวว่าเป็นเมียน้อยนะคะทำไมอ่ะให้เห็นหน้าไม่ได้หรอ ทำไมอ่ะไม่เห็นหน้าไม่ได้หรอ ทำไมเห็นหน้าไม่ได้หรอ แก้ข่าวค่ะ ลูกสาวดิฉันเป็นเมียน้อยหรือเปล่าคะ
ทำเอาขาเมาส์เนี่ยเมาส์กันสนั่นเลยนะคะว่านางเอกสาวไม่ยอมเปิดหน้าแฟน เพราะว่าฝ่ายชายนั้นมีเมียอยู่แล้ว ซึ่งงานนี้ค่ะหวยก็ไปตกที่สาวพิมพิมประภานะคะ จนพี่สาวคนสนิทเนี่ยต้องรีบออกมาแก้ข่าวให้ค่ะ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยว TVPOOL รู้ดีรีแคปจะมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบค่ะ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือสะพัดหนาหูว่า ดาราสาวไม่กล้าเปิดตัวแฟนหนุ่มเพราะฝ่ายชายมีเมียอยู่แล้วท่ามกลางคอมเมนต์อักษรย่อจากชาวเน็ต ซึ่งก็มีชื่อของนักแสดงสาวสวยอย่างสาวพิมพิมประภาอยู่ด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้สาวพิมเพิ่งได้ออกมายอมรับว่าตอนนี้ตนเองมีแฟนแล้ว แต่ขอไม่เปิดตัวและไม่เปิดหน้า งานนี้ก็มีหลายคนเดากันไปต่างๆ นานาว่าสาเหตุที่ไม่เปิดหน้าเพราะฝ่ายชายอาจจะมีเมียอยู่แล้ว ซึ่งล่าสุดนะคะ คนสนิทของสาวพิมพิมประภาก็ไม่รอช้า ออกมาแก้ข่าวโดยโพสต์คลิปใน TikTok พร้อมกับแคปชั่นว่า ขอแก้ข่าวค่ะ วอนทุกคนโปรดเข้าใจ ไม่เปิดหน้าแค่เป็นคนขี้เขิน คอนเฟิร์มตัวจริงหล่อสูสีพระเอกเกาหลีในสายตาพี่ค่ะ ซึ่งในคลิปก็เป็นคลิปที่แฟนหนุ่มของสาวพิมพ์นั้นขับรถมารับเอง แต่ก็ยังไม่ยอมให้เห็นหน้าจนต้องโดนแซวว่าทำไมไม่ให้เห็นหน้าหรอ พร้อมทั้งกับแก้ข่าวให้พิมพ์หน่อยว่าพิมพ์เป็นเมียน้อยหรือเปล่า ซึ่งแฟนหนุ่มของพิมพ์ก็ตอบกลับมาว่าไม่ได้เป็นครับ
มาส่งลูกสาวนะคะ ดาราสาวที่มีข่าวว่าเป็นเมียน้อยนะคะ ตรงจุดนี้ จริงๆแล้วไม่ใช่ เขามาแล้วค่ะ เขามาแล้วค่ะ เขามาแล้วค่ะ
หยุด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 
ทำไมอ่ะให้เห็นหน้าไม่ได้หรอ ทำไมอ่ะไม่เห็นหน้าไม่ได้หรอ
เป็นกระจกเลย
ทำไมเห็นหน้าไม่ได้หรอ คุณซันโฮ ทำไมต้องไม่ให้เห็นหน้า
พระเอกเกาหลีนะ
แก้ข่าวค่ะ ลูกสาวดิฉันเป็นเมียน้อยหรือเปล่าคะ อะไรนะ ขอดังๆค่ะ โอ้ยที่ไม่เปิดหน้าเพราะว่าหล่อเทียบ
มีลูกสาวแล้วเขาบอก
โอ้ยอะไรนะ เป็นลูกสาวอ๋อที่ไม่เปิดหน้านี่คือหล่อสูสีดาราเกาหลีใช่ไหมคะ ต่อไปนี้ ดิฉันจะเรียกคุณเขาว่าคุณซันโฮ อ่ะบ๊ายบายค่ะ
เอาเป็นว่าชัดเจนแล้วนะคะ สาเหตุที่สาวพิมพ์เนี่ยไม่เปิดเผยหน้าแฟนก็เพราะว่าแฟนหนุ่มนั้นเป็นคนขี้เขินนั่นเอง รับรองว่าไม่ได้เป็นเมียน้อยใครแน่นอนค่ะสำหรับข่าวต่อไปค่ะทุกคนค่ะจะเป็นข่าวเกี่ยวกับอะไร จะมีเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงคนไหนมาอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยว TVPOOL รู้ดีรีแคปจะมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ